ครับสวัสดียามเย็นพี่ๆเพื่อนๆท่านผู้ชมทุกท่านครับ ที่เห็นสีขาวๆนี้คือเพลี้ยอ่อนครับผมซึ่งมาเกาะกินที่ยอดอ่อนของฝรั่งพันแดงอโยธยาเบอร์3ผมได้เอา สารชีวภาพ ของบริษัทของยี่ห้อหนึ่งมาฉีดพ่นนะครับ แล้วก็หลังจากฉีดพ่นไปประมาณครึ่งชั่วโมง ก็จะเห็นลักษณะเพลี้ยเป็นสีขาวๆนี้ มาติดตามกันครับว่า จะได้ผลมากน้อยประการใดนะครับ ซึ่งสารฉีดพ่นที่เป็นสารชีวภาพนะครับ เป็นของบริษัทที่มีชื่อเสียงทางด้าน ผลิตภัณฑ์ชีวภาพด้านเกษตรนะครับ ผมได้ซื้อมาแต่ว่ามาพูดวันนี้ไม่ได้มีเจตนาที่จะ โฆษณาหรือว่าไม่มีเจตนาอย่างอื่น แต่ประการใดเพียงแต่จะมาบอกเล่า ว่าวันนี้ผมได้เอา สารชีวภาพมาฉีดพ่นนะครับ ด้านบนที่ยอดอ่อนใบอ่อนก็จะเป็นเพลี้ยแป้งนะครับ ด้านบนนู้นนะครับเป็นเพลี้ยแป้ง ส่วนด้านล่างต่ำลงมาก็จะเป็นเพลี้ยหอย ซึ่งเพลี้ยหอยก็จะมีเกราะป้องกันที่มีลักษณะเป็นเปลือกคล้ายๆ เปลือกกุ้งนะครับ ก็จะมีความแข็งซึ่ง ถ้าเราเอายาเคมีมาฉีดพ่นนะครับ เราก็ไม่สามารถใช้ได้ เพราะว่า มันอยู่ใกล้บ้าน ไม่ที่นี่ไม่ใช่แปลงเกษตรเป็นแปลงพืชผักสวนครัวนะครับ เราก็ไม่สามารถนำสารเคมีมาใช้ได้ แล้วก็ถ้าเป็นไปได้ถ้าเลือกได้เราก็ไม่ใช้อยู่แล้วนะครับ สารเคมี วันนี้เอาสารชีวภาพมาฉีดนะครับ เป็นสารชีวภาพมาฉีดพ่นมาติดตามกันครับผม ทุกๆ 3 วัน เดี๋ยวผมจะมาอัปเดต ให้ทุกท่านได้รับชมทั้ง ทาง โลกโซเชียลหลาย ๆ ช่องทางนะครับ ขออนุญาตไม่เอ่ยถึงว่ามีช่องทางไหนบ้าง มาติดตามกันทุก ๆ 3 วันครับผมว่าหลังจากฉีดพ่นไปแล้ว มีผลเป็นประการใดนะครับ วันนี้มาเล่าให้ฟังเท่านี้ก่อนครับผมฝรั่งแดงอโยธยาเบอร์ 3 กับเพลี้ยและสารชีวภัณฑ์ครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ